โยมนั่งสมาธิมาตั้งแต่อายุ20กว่า นั่งสมาธิมาเกือบทั้งชีวิต ตอนเรียนจบ วันหยุดก็จะไปถือศีลแปดอยู่วัดก็หลายวัด นั่งสมาธิจนจิตสงบนิ่งมาก แต่ก็เหมือนที่หลวงพ่อเทศน์ทุกอย่าง สมาธิไม่ได้ช่วยเหมือนออกนอก เหมือนออกห้องแอร์ ไม่ได้ตามมาช่วย โยมเพิ่งมารู้จักหลวงพ่อ เพิ่งมารู้จักมรรค จนปัจจุบันอายุ60 เกษียณแล้ว โยมจะเปิดฟังหลวงพ่อเทศน์แทบจะทุกวัน โยมพิจารณากายตัวเองเป็นซากศพ แต่จิตชอบออกนอกและภาพตัวเองคอยจะหาย โยมพิจารณาหรือคุยไม่ค่อยเป็น ทำให้จิตชอบออกนอก การพิจารณาหรือคุยจะเป็นเหมือนการถามและตอบ กับตัวเองใช่หรือเปล่าเจ้าคะ อย่างเช่น หน้าตาของเราเริ่มเหี่ยวย่นแล้ว ก็จะหลุดออก เห็นเส้นเลือด เนื้อแดงเน่าเปื่อย เราก็ถามไปว่า เราจะรักชอบหน้าตานี้อยู่ไหม ตอบว่าไม่น่ารักแล้ว ต่อมาก็เห็นเป็นโครงกระดูก เห็นเป็นขี้เถ้า เราก็จะถามว่า เรามีอะไรเป็นของเราไหม ก็ตอบว่าเราไม่มีอะไร ในร่างกายนี้ ขี้เถ้าละลายหายไปในอากาศ แล้วก็เริ่มพิจารณาร่างกายตัวเองใหม่อีก ใช่หรือเปล่าเจ้าคะ
ก็พูดถึงเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ เราอาตมาก็ได้ชี้แจงเรื่องของสมาธินะโยมก็ฟังก็คงเข้าใจ แล้วว่าสมาธิก็อย่างที่เคยบอกนะว่าเป็นการหลบกิเลสแล้วก็ไปนิ่งอยู่ แต่กิเลสทั้งหมดก็ไม่ได้การไม่มีการละ นะ เราจะเห็นได้ว่าสมาธิยังไม่พอหรอกนะเพียงแต่ว่าความสงบชั่วขณะเท่านั้น ส่วนการที่เรามาพิจารณาร่างกายนั้น โยมก็จะถามเรื่องของการ ถามตอบใช่ไหมนะ อาตมาก็ขอตอบว่าการพิจารณาร่างกายเนี่ยเราต้องคุยไปด้วยเนี่ยถึงแม้ว่าคนหลายคนอาจจะคิดว่าคุยไม่เป็น หรือคุยไม่เก่งหรือว่า ไม่รู้จะคุยอย่างไร ความจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะติดนิสัยลักษณะของการทำสมาธิมามาก เพราะสมาธิเนี่ยคุยไม่ได้เนี่ยต้องนิ่งอย่างเดียวต้องเงียบอย่างเดียว ลักษณะอาการนั้นๆเนี่ยทำให้เราติด คุ้นเคยกับการเป็นอย่างนั้น แล้วก็โยมก็ถามเรื่องของว่าถ้าเรามาพิจารณาร่างกายเนี่ยที่จะมาบอกว่าให้คุยไปด้วยเนี่ย ท่านโยมก็หมายถึงว่าเป็นการถามตอบตัวเองใช่ไหม ก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าไม่ได้ถามตอบตัวเองอย่างเดียว นะคือถามตอบด้วยนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ตอบอย่างเดียวแต่จุดประสงค์ใหญ่ก็คือว่า เราจะ เป็นการโน้มน้าวจิตให้อยู่ได้นานขึ้น ถ้าเราคุย ก็โยมก็ตอบมาถามมาแล้วก็อธิบายถึงว่าจิตไม่ค่อยอยู่นานไง ตรงนี้ก็ทำให้เป็นว่าโยมไม่ค่อยคุยหรือไปถามตอบตัวเอง อย่างเดียว ที่ว่าเหมือนกับว่าถามตอบนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่นักนะเหมือนกับว่า มันเป็นลักษณะที่ เผินๆน่ะนะเผินๆแต่ไม่ได้ลงลึกเข้าไปนะ คือตอบก็ถูกส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันยังตื้นไปมันผิวเผินไป ไม่ได้ลงลึก แต่ถ้าโยมคุย ให้ลงลึกเนี่ยเราจะต้องนึกถึงตัวเองเน่าอืดหรือว่าเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองเป็น คนตายเป็นอะไรทำนองนั้นที่ลึกซึ้งลงไปกว่านั้น แล้วก็มีการคุยให้มาก เพราะการเจริญมรรคเนี่ยต้องเน้นคุย เพราะอะไรการคุยคือการเดิน การคุยคือการเดินคือการเพิ่ม ของการกระทำให้มากขึ้น และการคุยของจิตนั้นน่ะเขาเรียกว่าการปรุงแต่งนั่นเองหรือความคิดนั่นเอง ซึ่งเราคิดตัวเองคุยตัวเองคิดอยู่ในตัวเราเรื่องตัวเองเนี่ย จะไม่มีการฟุ้ง อย่าเข้าใจว่าคุยแล้วทำให้ฟุ้ง เพราะมรรคเนี่ยเป็นสังคตธรรมธรรมที่จะต้องมีความปรุงแต่ง นะเราจะต้องปรุงแต่งให้จิตเนี่ย มีการคุยขึ้นมา คุยก็คิดเนี่ยคิดอยู่ในตัวเรานั่นเอง คิดด้วยถามตอบไปด้วยแล้วก็ให้ลงลึกไปถึงว่าเราจะต้อง คุยให้มากแล้วก็ เน้นถึงการเห็นตัวเอง เป็น โดยอาจเป็นอสุภะ นะ ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าทำแล้วถ้าคุยมากขึ้นเนี่ยจิตเราจะอยู่นานขึ้น เราคุยน้อยนั่นเองจิตเราถึงจะอยู่น้อย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการว่าคุยน้อยผลเสียมากเลยมันจะอยู่ได้นิดเดียวมันก็จะไปแหละ นะแต่ถ้าเราคุยมากเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขึ้น ฉะนั้นเท่ากับว่าความมุ่งหมายของการคุยหรือการคิดหรือการพิจารณาเนี่ยเขาต้องการให้จิตอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนานขึ้น เพื่อจะสำเร็จประโยชน์ของการกระทำฉะนั้นจึงว่าโยมต้องเข้าใจเนาะใหม่เข้าใจใหม่เนาะว่าการถามตอบนั้นยังไม่ใช่ถามตอบอย่างเดียวมีการคุยเพื่อจะให้จิตอยู่ได้นาน แล้วก็อุบายที่โยมทำนั้น โยมต้องลงลึกหน่อยแล้วก็เป็นคนหัดคุยให้มากหน่อย ไม่ใช่ว่าเราคุยไม่เป็นหรือไม่คุยไม่เก่งอะไรทำนองนั้นก็เลยคุยน้อยๆหน่อยมันผลเสียก็คือว่าทำให้จิตอยู่ได้น้อยลง ถ้าจะพูดว่าการคุยทำให้จิตอยู่ได้มากขึ้นใช่ไหมเนี่ย ถูกต้องเลยนะ ไม่ใช่ถามตอบอย่างเดียวมีการทำให้อยู่ได้นานมากขึ้น นั่นเอง นะขอตอบแค่นี้เนาะ ก็ลองไปทำดูก็แล้วกัน
พอดีมีวัยรุ่นย้ายมาเช่าข้างบ้านผมประมาณ2คู่ เขาจะชอบนั่งทำกิจกรรมอยู่หน้าบ้าน กินข้าว ดูดบุหรี่ เล่นเกม พร้อมกับเปิดเพลงและคุยกันเสียงดังจนดึก รปภ.มาเตือนก็แล้ว เอาระเบียบมาหยอดตู้ก็แล้ว เขาก็ยังมีพฤติกรรมเช่นเดิม ทีนี้ผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ ผมเพียงทำแต่ทำสติปัฏฐาน เมื่อทำเสร็จผมก็ได้แต่ขอให้เขาเป็นคนดี รู้จักเกรงใจสังคม ขอหลวงพ่อได้โปรดแนะนำผมด้วยครับ
ก็พูดถึงเรื่องของโลกก็เป็นอย่างนี้แหละว่า คนเราทุกคนก็เขาไม่มีธรรมะ นะเขาก็แสดงออกไป แต่ทีนี้ว่าเราก็ดูความเหมาะสมว่าจะ ยับยั้งเขาได้อย่างไร ถ้ายับยั้งไม่ได้เราก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเราอยู่ร่วมกัน อยู่ใกล้กันก็ทำให้เราได้ต้อง กระทบผลกระทบก็ต้องมีบ้าง ทีนี้ว่าเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงถึงการ ที่จะ เกิดความรุนแรงนะอันนี้ก็เราเป็นผู้ปฏิบัติ เราก็ต้องทำใจ ยิ่งกว่าคนที่ไม่ปฏิบัติ อันนี้ก็ถูกแล้วว่า เราก็พยายามทำใจนะอันนี้ก็อาตมาคงก็จะตอบเรื่องของทางโลกไม่ดีมากนักนะไม่เหมือนว่าการประพฤติปฏิบัติเรื่องธรรมะนี่จะถนัดหน่อย แต่ตอนนี้เรื่องของโลกเราก็แก้ไขไปว่าจะทำยังไงได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องทำใจนะทำใจว่า คงจะได้แค่นั้นแหละเราก็ทำใจว่าทำยังไงให้จิตเราสงบ ให้อยู่แล้วก็ไม่สนใจตรงสิ่งที่รบกวนนั้น ก็คงจะมี เขาเรียกว่าต้องมีวันเลิกลาได้นะคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะเขาคงจะไม่ตลอดนะอันนี้ก็เราก็คงจะอดทนหน่อยก็แล้วกัน
พระอาจารย์บอกว่า ถ้าเราเห็นอะไรก็ให้ทำซ้ำในที่เราเห็น ลูกเห็นร่างกายตนเองเป็นโครงกระดูกตอนเดินจงกรม และเมื่อวานลูกพอลูกมองกระจกยิงฟัน มองเห็นว่ามันน่าเกลียดน่าทุเรศมาอยู่ในปาก อย่างนี้ลูกถูกจริตกับการเพ่งกระดูกใช่ไหมคะ ลูกต้องทำพิจารณากระดูกแบบนี้ทำซ้ำๆใช่ไหมคะ หรือว่าให้เลือกพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง
การที่เราจะพิจารณาร่างกายด้วยอุบายใดๆเนี่ย เราลองสุ่มดูก่อนนะลองสุ่มดูก่อนว่าเอากระดูกไหม เอาเนื้อเอาเอ็นเอาอุบายไหนไหมเราสุ่มดูก่อนถ้าสุ่มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราประทับใจหรือทำได้ในอุบายใดถือว่าอุบายนั้นเป็นอุบาย ดีสำหรับเรา นะ ทีนี้ว่าการเห็นกระดูกนั้นไม่ใช่หมายถึงว่า เราจะเอากระดูกอย่างเดียวจนกว่าเราจะถึง พระนิพพานใช่ไหมไม่เอาอย่างอื่นเลย จะได้ไหมนี้อันนี้ขอตอบว่าไม่ได้นะ เพราะกระดูกอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเห็นครบหมดเลยทั้งล่าง แล้วก็เห็นตัวเองแจ้งทั้งหมดทุกส่วนไม่ว่าเนื้อหนังเอ็นกระดูกหรือว่าตับไตไส้พุงต้องเห็นครบหมดเลย ไม่ใช่เห็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็จะบรรลุโดยที่ไม่เห็นอย่างอื่นเลย อันนี้เป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้ จริงอยู่เราอาจจะได้ยินว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย พระภิกษุบางองค์เนี่ยแค่โกนผมก็เห็นผมก็บรรลุแล้ว หรือบุคคลเห็นกระดูกก็บรรลุเลย เป็นคำพูดสั้นๆนะความจริงแล้วเนี่ย การเห็นครั้งแรกที่กล่าวนั้นเป็นการจุดเริ่มต้น นะเช่นว่าคนเนี่ยเห็นผมอย่างที่มาบอกเมื่อกี้ว่าโกนผมครั้งหนึ่ง จดลงไปก็บรรลุโน่นบรรลุนี่ไปจนถึงพระอรหันต์เลยเนี่ย คือการเห็นผมเนี่ยไม่ใช่การเห็นผมอย่างเดียว การเห็นผมหรือเห็นกระดูกก็ดีอย่างที่เราเคยได้ยินในพระไตรปิฎกเนี่ย เป็นการเห็นจุดเริ่มต้นของครั้งแรก แต่ต่อไปมันจะ กระจายไปทั้งล่างเลย เหมือนกับว่าเห็นผมแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเห็นไปทั้งหมดเลยลามมาถึงตัวเห็นถึงแข้งถึงขาตับไตไส้พุงแจ้งทั้งล่างเลยอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะบรรลุ จริงอยู่แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันเห็นผมบ้างบางคนเห็นกระดูกบ้างเห็นบางคนเห็นโน่นเห็นนี่บ้างไม่ตรงกันแต่สุดท้ายต้องเห็นทั้งล่างอยู่ดี แต่ท่านไม่ได้อธิบายยาวกว่านั้นยาวกว่านั้น นะ อย่างเช่นว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอะไรเนี่ยว่า เห็นกระดูกนะมีภิกษุองค์หนึ่งหรือว่าสมณเณรหรือว่าภิกษุเนี่ยเห็นกระดูกอัตถิมิชังนะ อัตถิมิชังก็คือเห็นเยื่อในกระดูก ก็มีจิตที่ผ่องใสอย่างเงี้ย นะมีจิตที่ใสแล้วก็บรรลุธรรม อันนี้ก็จะกล่าวเรื่องของการเห็นครั้งแรกแต่ไม่ได้กล่าวเรื่องต่อๆไป ฉะนั้นเราก็เลยเข้าใจว่าเห็นอย่างใดก็ได้ เห็นอย่างหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นทั้งหมด เวลาภาคปฏิบัติจริงๆไม่ได้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้ก็เรียกว่าการเห็นต้องเห็นครบทั้งหมด ทีนี้เราเห็นกระดูกเนี่ยถือว่ายังทำได้อยู่ก็เอาเป็นว่าถูกจริตก็ได้นะหรือบางทีเนี่ยเราเห็นอย่างอื่นก็ถูกอีกละก็ได้นะแต่ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรที่มากกว่านั้น แต่ตรงกระดูกก็รู้สึกว่าเราทำได้ก็เอาตรงนั้นไปก่อน เรายังไม่แน่หรอกบางทีเห็นอย่างอื่นก็ดีไปหมดก็มีนะแต่ว่าตอนนี้มันดีที่กระดูกก็ถือว่าใช้ได้ แล้วเราก็มาส่องกระจกนะแล้วก็เห็นความปฏิกูลหรือความ อะไรความไม่งามในร่างกายเราหรือในปากเรา อันนี้ก็เราก็ถือว่าเรามองลักษณะของการมองถึงลักษณะของความปฏิกูล มันก็จะเห็นเป็นปฏิกูลแต่คนอื่นเขามองสวยหรือยอมมองลักษณะว่าให้สวยงามมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทั้งที่ว่าอันเดียวกันแต่มองคนละแง่แต่ทีนี้ว่าเรามีต้นทุนของการ พิจารณาความปฏิกูลอยู่ก็เลยมองในแง่นั้นมันก็เป็นประโยชน์แก่เรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถือว่ายังเห็นภายนอกอยู่เพราะว่าเราเห็นกระจกนี่เหมือนก็ว่าจิตส่งออกไปข้างนอก แต่ก็เป็น เอามาเป็นสัญญาได้ นะเป็นสัญญาหมายถึงว่าเราจำได้นะว่าเราส่องกระจกแล้วเราเห็นฟันเรายังไงเห็นปากเห็นลิ้นเรายังไงเราจำได้ แล้วก็เอาความจำนั้นน่ะมานึกจริง อีกทีหนึ่ง เอาจากกระจกนั่นน่ะหลังจากเราส่องกระจกแล้วเนี่ย เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วแต่เราจำได้ว่าปากเราเป็นยังไงแล้วก็นึก ปากจริงเลย เอาจิตไล่อยู่ในปากเราจริงรู้สึกจริงๆอันนั้นแหละถึงจะเป็นของแท้ แสดงว่ากระจกนั้นเป็นเพียงสัญญา แต่ ลักษณะของการมองกระจกขณะนั้นรู้สึกเราก็ สังเวชอยู่เหมือนกันหรือว่าเห็นความปฏิกูลอยู่เหมือนกันมันเป็นเพียงการเห็นด้วยสัญญาเรายังถือว่าเป็นธรรมะแท้จริงยังไม่ได้ แต่เราเอาสัญญานั้นมาเห็นปากเราจริงๆเดินก็เห็นปากเราภายในเห็นนั่งก็ดีนอนก็ดีเห็นช่องปากเราภายในมีลักษณะเหมือนที่เราเห็นในกระจกที่เราจำได้ อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเห็นอยู่ในปากเราทั้งตลอดเนี่ยอย่างนั้นแหละเป็นวิปัสสนาตัวจริง เราเห็นในปากเราจริงๆยัง ไม่ใช่ ที่เห็นในกระจกยังไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นเพียงขั้นเห็นภายนอก ฉะนั้นจึงว่าการเห็นภายนอกสามารถจะเอามาเป็นสัญญาได้มาเป็นอารมณ์มาเป็นอุบายได้แต่ตัววิปัสสนาจริงๆเป็นตัวการเห็นข้างใน นะไม่ใช่ข้างนอก อันนั้นก็จะอาจจะเป็นได้ฉะนั้นลองสุ่มไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ บางทีเราอาจจะมี การเห็นอย่างอื่นได้ก็อาจจะถูกจริตได้ก็ได้นะ ทีนี้เราเห็นกระดูกไปนานเข้านานเข้าตอนนี้เราได้กระดูกก็เอากระดูกก่อนได้ช่องปากก็เอาช่องปากไปก่อน แต่นานเข้านานเข้าเราค่อยเพิ่มเติมค่อยบอกว่ากระดูกแล้วก็จะมีอะไรเป็นเอ็นเป็นเนื้อเป็นตับไตไส้พุงอะไรให้ค่อยๆไป นะและสุดท้ายก็คือครบทั้งร่างเลย อย่างนั้นแหละถึงจะดี นะแต่ตัวนี้เราได้แค่นี้ก่อนไม่กล้าลุกลามมากก็เอาแค่นี้ก่อน ก็ได้เพราะว่าค่อยๆไป อันนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะหรือว่าเราอาจจะสับไปสับมาระหว่างกระดูกบ้างอย่างอื่นบ้างก็ลองดู ก็ไม่ผิดนะหรือจะเอาอย่างเดียวก็ได้นะอย่างเดียวก็ไม่ได้ผิด หลายอย่างก็ไม่ได้ผิดขอให้อยู่ในเป้าหมายเท่านั้นเองนะเป้าหมายคือในตัวเราก็ถือว่าไม่ผิดทั้งนั้นแต่ถ้าอยู่นอกตัวถือว่าผิดอยู่ เราก็ถือว่าเอานี้เป็นเกณฑ์ไม่ใช่ว่าอย่างเดียวถูก สับไปสับมาหลายอย่างผิดก็ไม่ใช่นะอันนี้ก็ถือว่าถ้าอยู่ในขอบเขตอยู่ในตัวเราถือว่าถูกทั้งนั้นอยู่นอกตัวไม่ถูก นะอันนี้ก็เราถือเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ ก็ขอตอบแค่นี้เนาะ